กลับจากมื้อเย็นหวังอุ่ยก็ยังแบบ อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะกับเรื่องอาชีพปรมาจารย์การต่อสู้อะครับ
ใช่ค่ะ มู่จือเซียนก็เลยเข้ามาคุยด้วย มาให้กำลังใจ
อ๋อ เขาว่าไงบ้างครับ
ก็บอกว่าจริง ๆ แล้วไม่มีอาชีพไหนไม่ดีหรอก มันอยู่ที่คนเล่นมากกว่า แล้วก็ถ้ามันไม่สมดุลจริงๆอะระบบเกมเขาก็จะปรับเองแหละ ไม่ต้องห่วง
อืมอืมก็จริงนะ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนนะ ที่ทำให้หวังอุ่ยคิดใหม่ได้
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือตอนที่มู่จือเซียนเขาอธิบายเรื่องโหมดการเล่นใน Rebirth ค่ะ มันมี 2 แบบ
อ๋อ มีสองแบบเหรอครับ ปกติผมก็นึกว่ามีแบบเดียว
ใช่ค่ะ คือมีโหมดปกติที่เราคุ้นเคยกัน ระบบมันจะช่วยเยอะ คำนวณ damage ตามค่าพลัง เหมาะกับผู้เล่นทั่วไป
ครับครับ
กับอีกโหมดหนึ่งที่หวังอุ่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย คือโหมด manual
โหมด manual อันนี้น่าสนใจมาก มันเป็นยังไงครับ
โหมดนี้คือแบบให้อิสระในการควบคุมเต็มที่เลยค่ะ เหมือนร่างกายเราจริง ๆ เลย
หมายความว่าถ้าใครมีวิชาต่อสู้ในชีวิตจริง ก็เอามาใช้ในเกมได้เลยงั้นเหรอ
ใช่เลยค่ะ เอามาใช้ได้หมดเลย ทีนี้พอหวังหวี่ซึ่งเป็นนักสู้ตัวจริงอยู่แล้ว ได้ยินแบบนี้
โอ้โห เหมือนเห็นแสงสว่างเลยสิ ทักษะที่ฝึกมาเป็น10 ปีไม่เสียเปล่าแล้ว
ถูกต้องค่ะ มูจือเซียนก็เห็นด้วยว่า โหมดนี้น่าจะเหมาะกับหวังหวี่ที่สุดแล้วแหละ
พอได้ฟังแบบนี้หวังหวิวก็คงมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยสิท่า
ใช่ค่ะ ตัดสินใจเลยว่าต้องลอง เดี๋ยวกลับเข้าเกมไปเปลี่ยนโหมดดู
แล้วพอลองเปลี่ยนจริง ๆ เป็นไงครับ feeling แรก
คือพอเปลี่ยนปุ๊บ ความรู้สึกแรกมันต่างกันลิบลับเลยค่ะ การเคลื่อนไหวมันแบบลื่นไหลมาก คล่องตัวสุด
เหมือนไม่มีอะไรมาจำกัดแล้วว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ใช่ค่ะ เหมือนหลุดจากอะไรที่มันครอบอยู่ พอออกไปเจอหมาป่าก็ถึงเวลาทดสอบจริงจังละทีนี้
อ่าฮะ ไม่ใช่แค่ยืนแลก skill แล้วสินะ
ไม่ใช่เลยค่ะ ทีนี้หวังหวี่ใช้ทักษะจริงเลยนะ หลบการกัดของหมาป่าก่อน แล้วก็สวนสวนด้วยท่าอะไรครับ
ใช้ท่าเตะ side kick ค่ะ เข้าที่คางเต็ม ๆ เลย damage ขึ้นมา 20 HP
21 HP ก็ไม่เยอะมาก แต่มีผลอะไรพิเศษไหม มีค่ะ ทำให้หมาป่ามันลอยขึ้นนิดนึง ชะงักไปเลย
อ๋อ แล้วไงต่อครับจังหวะนั้น
ก็ต่อเนื่องเลยค่ะ หวังวี่จับคอหมาป่าที่ลอยขึ้นนิดๆน่ะ ดึงลงมากระแทกพื้นอีกที
โห combo ต่อเนื่อง damage เท่าไหร่ครับที่นี้
อีก 35 HP ค่ะ พอกระแทกปุ๊บ หมาป่าก็กลายเป็นแสงสีขาวหายไปเลย เหลือแค่เหรียญทองแดงตกอยู่
เร็วมาก แค่สองท่าเองนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือตอนที่หวังวี่ไปเช็คบันทึกการต่อสู้
มีอะไรน่าสนใจเหรอครับ
มันมีค่าแปลกๆโผล่มาค่ะ คือค่าความสมบูรณ์หรือ completion percentage
ความสมบูรณ์ หมายถึงอะไรครับ
อย่างท่า side kick เมื่อกี้ค่ะ ระบบบอกว่าทำได้ความสมบูรณ์ 120%
120%เกินร้อยแน่ด้วยเหรอ แล้วมันมีผลยังไง
ผลก็คือ damage มันพุ่งไปเป็น 300%ของพลังโจมตีสูงสุดเลยค่ะ
โห สามเท่า
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ยังมีผลเพิ่มเติมคือ knockback หรือผลักกระเด็น แล้วก็ทำให้ศัตรูมึนงงไปอีก 2 วินาทีด้วย
สุดยอดเลย แล้วท่าที่สองล่ะครับ ที่จับคอกระแทกพื้น
ท่านั้นระบบบันทึกว่าเป็น crippling attack หรือการโจมตีจุดอ่อนค่ะ อันนี้ความสมบูรณ์ยิ่งโหดไปใหญ่เลย 170%ค่ะ
เฮ้ย170%เลยเหรอ แล้ว damage ล่ะครับ
Damage ก็ 500%ของพลังโจมตีสูงสุดค่ะ แถมมีผลพิเศษคือไม่สนใจค่าพลังป้องกันของเป้าหมายเลย
โหดมาก นี่แสดงว่าการโจมตีธรรมดาธรรมดาในโหมด manual ถ้าทำได้สมบูรณ์แบบจริง ๆ อาจจะแรงกว่า skill พิเศษอีกเหรอเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับจังหวะ ความแม่นยำ การควบคุมของผู้เล่นล้วนๆเลย
หวังหยูนี่เหมือนเจอขุมทรัพย์เลยสิ จากที่หงุดหงิดกับอาชีพตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ รู้สึกเลยว่าเกมนี้มันใช่เลย เหมาะกับนักสู้อย่างเขามากๆ อารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ รีบกลับหมู่บ้านไปส่ง quest เลย
แล้วมีคนอื่นเห็นไหมครับ ไอฉากจัดการหมาป่า2วินาทีนั่น
มีคนเห็นว่าแป๊บค่ะ แต่เขาก็งงๆกันแบบ เอ๊ะ ปรมาจารย์การต่อสู้เลเวลน้อยๆทำไมเก่งจัง แต่สุดท้ายก็คิดไปว่าสงสัยเลเวลเยอะกว่ามั้ง หรือไม่ก็แค่ combo มันดูเท่เฉยๆ
<laughs> ฮ่าฮ่าคงยังไม่มีใครรู้ความลับของโหมด manual สินะ แล้วพอไปส่ง quest กับผู้ใหญ่บ้านล่ะครับ
ก็ได้รับรางวัลตามปกติค่ะ EXP กับเงิน แล้วก็ Level Up เป็น LV2 ได้แต้มมา 5 แต้ม
อัพอะไรไปบ้างครับ
หวังหวีเขาเลือก Up Strength หรือความแข็งแกร่ง 3 แต้ม แล้วก็ Agility ความว่องไวอีก 2 แต้ม เน้นพลังโจมตีกับความเร็ว ตอนนี้ก็มี skill Side Kick Level 1 ติดตัวอยู่
เพิ่งเลเวล2เองนะเนี่ย ดูมีแววรุ่งแล้ว แล้วไงต่อครับ มี quest ใหม่เลยไหม
ยังไม่ทันได้พักเลยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็มอบ quest ใหม่ทันที บอกว่าช่างตีเหล็กหลี่ที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละกำลังเดือดร้อนให้ไปช่วยดูหน่อย
อ้าว มีเรื่องอีกแล้วเหรอ หวังหวีก็ไปสิครับ
ใช่ค่ะ ก็มุ่งหน้าไปหาช่างตีเหล็กเลย ไปถึงก็เจอเขากำลังตีเหล็กอยู่ แต่หน้าตาดูเครียดๆนะ
เขาเป็นอะไรครับ
เขาเล่าว่าช่วงเนี้ย สัตว์ป่านอกหมู่บ้านมันดุร้ายผิดปกติทำให้เขาออกไปขุดแร่มาตีอาวุธไม่ได้เลย
อ๋อ เดือดร้อนเรื่องวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากให้หวังหวีช่วยไปกำจัดกระทิงป่าหรือไบซอนนะคะ ที่มันขวางทางอยู่แถวนั้นให้หน่อย
ก็เป็น quest กำจัด monster ทั่วไปนี่นา หวังหวีก็รับมาใช่ไหมครับ
รับมาค่ะ แต่ก็อดบ่นพึมพำเบาๆกับตัวเองไม่ได้แบบ แหมฝึกวิชามาตั้ง 20 กว่าปี สุดท้ายต้องเอามาไล่ตีหมาตีวัวในเกมซะงั้น
ฮ่า
<laughs> ก็คงมีคิดบ้างแหละนะ
แต่ไอ้คำบ่นพึมพำแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นเรื่อง
เอ๊ะ ยังไงครับ
ช่างตีเหล็กดันได้ยินพอดีเลยค่ะ แล้วตาเขาเป็นประกายขึ้นมาทันที บอกว่าดูออกเลยว่าหวังอุ๋ยเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆ มีแววเป็นนักสู้ผู้กล้าหาญ
อ้าวเหรอ แค่บ่นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วช่างตีเหล็กก็เลยเสนอ ภารกิจลับให้ทันทีเลย
ภารกิจลับมาแล้วเรื่องอะไรครับ
คือเป็นเรื่องส่วนตัวของช่างตีเหล็กเลยค่ะ เขาอยากให้หวังอุยไปแก้แค้นให้ลูกชายเขา
ลูกชายโดนอะไรมาครับ
ลูกชายเขาถูกหมาป่าตัวหนึ่งฆ่าตายค่ะ ช่างตีเหล็กก็เลยอยากให้หวังอุ๋ยช่วยไปจัดการหมาป่าตัวนั้นให้หน่อย
โอ้เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นมาเลย แล้วหวังอุ๋ยว่าไง รับปากไหม
พอหวังอุ๋ยรับปากปุ๊บนะคะ ระบบเกมก็แจ้งเตือนขึ้นมาเลยค่ะ Quest หัวใจนักรบ Heart of a Warrior ระดับ S
เฮ้ย quest ระดับ S สุดยอดเลยนะ หายากมากนะนั่น
ใช่ค่ะ ระดับสูงสุดเลย ทั้งยากทั้งรางวัลดี หวังอยู่ที่เมื่อกี้ยังบ่นๆอยู่เลยนะ กดรับ quest แทบไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> ความรู้สึกท้อแท้กับอาชีพนี้หายไปหมดเลยสิ เจอ quest S เข้าไป
หายเกลี้ยงเลยค่ะ เหมือนแบบพลิกสถานการณ์เลย
โอ้โห การค้นพบโหมด manual นี่มันเปลี่ยนเกมของหวังอยู่ไปเลยจริง ๆ นะครับ บวกกับได้ quest ลับระดับ S มาอีก
ใช่ค่ะ จากที่ตอนแรกดูมืดมนไม่รู้จะเล่นอาชีพนี้ยังไง ตอนนี้คือแบบอนาคตสดใสขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> เส้นทางของนักสู้ในโลกเสมือนจริงมันเพิ่งเริ่มต้นจริง ๆ สินะครับ
ถูกต้องค่ะ การผจญภัยที่แท้จริงของเขาเพิ่งเริ่มเลย แล้วภารกิจแก้แค้นระดับ S นี่แหละ ก็เหมือนเป็นบททดสอบแรกเลย ว่าทักษะที่ฝึกมาทั้งชีวิต จะใช้ในโลกนี้ได้ดีแค่ไหน
น่าติดตามมาก ๆ เลยครับว่าหวังอยู่จะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม แล้วเส้นทางนักสู้ของเขาจะเป็นยังไงต่อไป